พี่อ้อยทำอะไร
แยกสตรอเบอรี่
อืม อันนี้เก็บรักษาสตรอเบอรี่เหรอพี่อ้อย
แยกค่ะเวลาหยิบมาใช้จะได้ ง่าย
อ๋อ เวลามาปั่นเนาะ จะได้หยิบมาง่ายๆนะ อุปกรณ์ในร้านยังเต็มเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวให้เวลาพี่อ้อยจัดร้านสักครู่นะครับ จะได้ทำออเดอร์เลยนะ อ๋อ ใส่เป็นถุงๆแบบนี้เลยเนาะ เข้าในแยกไว้
ๆเราก็ไปฟิตไว้
พี่อ้อยฟู้ดแพนด้านี่ปกติแล้วก็เปิดทำการกี่โมงพี่อ้อย
น่าจะ ตีห้าหรือเปล่าคะ
โอ้ย
น่าจะเช้ามากๆเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะปิดก็เที่ยงคืนนี่แหละ
อ๋อ แต่ร้านพี่อ้อยก็เปิดเปิดรับเจ็ดโมงสองโมงเนาะนะครับ แต่โดยปกติแล้วก็เปิดตีห้าเลยนะ โอ้โห แต่เช้าเลย
พี่อ้อยคิดว่านะ
อืม ใช่นะพี่อ้อยเพราะว่าตอนดึกๆ อ่าครับ มอไซค์ไปกินข้าวมันไก่รอบดึกประมาณ <laughs> ห้าหกทุ่มก็ยังเห็นเนาะ ยังเห็นพี่ฟู้ดเขารับออเดอร์อยู่นะครับ พี่อ้อยทำไมไม่เปิดถึงนู่นเลย <laughs> ขายยันสว่างเลยพี่อ้อย <laughs> ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ อยู่กับร้านพี่อ้อยนะฮะ CoffeeChaCafe นะครับ อากาศยังดีเลยนะวันนี้พี่อ้อย
ใช่ค่ะ
ดีดี เพราะว่าอะไรรู้ไหมฝนตกไงเมื่อวาน เมื่อวานฝนตกนะครับทุกคน ตกเริ่มตั้งแต่ห้าโมงเย็นโหน่าจะถึงเที่ยงคืนได้ สวัสดีครับ น่าจะถึงเที่ยงคืนได้นะ
ช่วงนี้ฝนตกแล้วลมแรงแรง
<laughs> พี่อ้อยปิดก่อนเวลาไหมเมื่อวาน
ลมแรง
ถามจริง
ก่อน ช่วงนี้ปิดก่อนตลอดเลยค่ะพายุมา
<laughs> ผมว่าแล้วว่า เออ ถ้าฝนตกอย่างนี้นะ พี่อ้อยปิดก่อนแน่ๆนะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยแบบอาศัยมาตอนเช้าแล้วทุกวันนี้ เดี๋ยวถ้ามารอบสายแล้วจะไม่ทันพี่อ้อย
บางทีมันก็ไม่ได้
เผื่อฝนตกแกจะรีบปิดร้าน
บางทีมันก็ไม่ได้จริงๆนะคะทุกคน
เนาะ
มันต้องปิดนะ
เนี่ยโดยเฉพาะเครื่องนี้นะครับ โดนละอองฝนไม่ค่อย เรียกว่าป้องกันดีกว่าเนาะพี่อ้อยเนาะ กลัวเครื่องชำรุดเสียหายไปนะครับ เครื่องทำกาแฟสดนะ
มันก็อาจจะโดนได้บ้างอะเนาะแต่ว่า
อืม
ด้วยความที่เราก็ต้องถนอมมันไว้ใช้นาน
ใช่ เครื่องละแพงด้วยนะครับ
ๆถ้าเป็นถ้าพี่อ้อยเป็นร้านแบบว่า ไม่ใช่โอไม่ใช่ร้านโอเพนแบบนี้เนาะพี่อ้อยก็
ครับ
จะเปิดถึงเที่ยงคืนเลยว้า
นี่ สุดยอดเลยนะครับ
ขี้โม้จะไป
<laughs> จะมีใครมาซื้อไหมเนาะเปิดถึงเที่ยงคืน
ขี้โม้อีกแล้ว
<laughs> ร้านพี่อ้อยก็ อ่า ปิดปกติพี่อ้อยตอนนี้พี่อ้อยจะปิดหกโมงเย็นนะครับ เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดด้วยนะครับ ลูกค้าจะเข้าบ้านเร็วด้วย
ห้าค่ะช่วงนี้ห้าช่วงนี้ห้า
อ๋อห้า
เพราะว่าฝนฟ้าชอบมาตอนใกล้ๆค่ำ
ครับ เหมือนเขานัดเวลากันมาเนาะ เวลาฝนตกมาตรงเป๊ะเลยช่วงเย็นๆ แต่หลายที่หลายทางก็คอมเมนต์มาบอกนะว่าตกช่วงกลางวันอะไรประมาณนี้ไม่สามารถเปิดร้านได้นะครับ
จ้ะ ค่ะ
ก็สู้ๆกันนะครับ
ห่มผ้าเลยจ้ะ
อืม
ห่มผ้าเลยผ้าห่มพร้อม
<laughs> นอนเลยใช่ไหม
หมอนพร้อม
<laughs> นี่ อันนี้ชื่อเมนูอะไรพี่อ้อย
นมสดบาชูก้าเย็นบุกค่ะ
นมสดบาชูก้าเย็นบุกเป็นเมนูของนี่นะพี่ฟู้ดแพนด้านะครับ แก้วนี้ก็จะไปแช่ไว้รอลูกค้าตามเคยนะครับ
น่าจะมาใกล้มาแล้วแหละพี่ไรเดอร์
รักษาอุณหภูมิ วันนี้ไรเดอร์มาช้า
ค่ะ ลูกค้าชอบนะคะช่วงนี้
ครับ
ลูกค้าติดใจนมสด
กาแฟสดนะครับ
คาปูชิโน่เย็น
เอาเลย คาปูชิโน่เย็นนะ ชาเย็นแล้วก็ชาเขียว อันนี้พี่อ้อย เตรียม steam ไว้
หอมมาก คาปูชิโน่ต้องมีอะไรคะ
คาปูชิโน่ต้องมีฟองนมพี่อ้อย โรยด้านบนนะ นี่เห็นพี่อ้อยชงคาปูชิโน่ <laughs> ทุกวันทุกวันนะครับ
พี่อ้อยว่าคนที่เคยงงน่าจะ
จำ
รู้แล้วเนาะพี่อ้อย
จำจนได้แล้วนะพี่อ้อย แก้วนี้ลูกค้า มาสั่งไว้นะครับตั้งแต่เช้าๆเลยนะ
เดี๋ยวมารับ
ถึงเวลาเราพี่อ้อยก็จะ
เราก็ไปฟีดรอ
ทำให้เลย นี่โรยด้วยฟองนมด้วยโอ้ยฟองนม นุ่มๆเด้งๆเลยนะ เด้งดึงๆคาตาเลยตะเกีย
แก้วนี้สามสิบบาทเหมือนเดิมนะคะ
สามสิบบาท เดี๋ยวพี่อ้อยจะไปแช่ไว้รอลูกค้ามารับนะครับ ที่สั่งลูกค้าที่สั่งไว้ก็มารับได้เลยนะครับออเดอร์หลายๆอย่างเสร็จไปแล้วนะ <laughs> กลัวละลาย
ลูกค้า ลูกค้าไม่ชอบมาหน้าร้าน
<laughs>
ลูกค้าจะโทรสั่ง
นี่เป็นชามะนาว แก้วนี้เท่าไหร่พี่อ้อย
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า ชาเย็นล่ะ
ยี่สิบห้าเหมือนกันค่ะ
ยี่สิบห้าเหมือนกันนะ ชาเย็น อันนี้โกโก้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สีเข้มๆเลยนะ
น่ากินมากเลย
<laughs> น่ากินมากๆ ชามะนาวพี่อ้อยใส่ ผลมะนาวให้ด้วยนะครับตักเป็นแว่นๆเลย จะได้กลิ่นมะนาวหอมๆ ลูกค้าชมว่าน่ากินจังเลยพี่อ้อย <laughs> เดี๋ยวพี่อ้อยไปรับออเดอร์สักครู่นะฮะ พี่ฟูดมาก่อนออเดอร์แล้วพี่อ้อย มาแล้ว พี่อ้อยพี่ฟูดมาถึงก่อนแล้วนะ <laughs> รอบนี้พี่อ้อยช้าเลย
เออเรามีพี่ว่าแก
<laughs> ก็ติดลูกค้าหน้าร้านนะครับ แกจะทำ คิวลูกค้าหน้าร้านก่อนนะเพราะว่าลูกค้าหน้าร้านมารอ สามารถโทรสั่งได้นะครับ โทรสั่งหรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี สั่งนะครับ แล้วก็ทางร้านพี่อ้อยจะมี จัดส่งด้วยนะครับ จัดส่งเองแล้วก็จัดส่งทางแอป Food Panda นะครับ เสียงอะไรตึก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  อ๋อเสียงเครื่องซักผ้า พาสเจอร์ไลท์ ลูกค้าลืมของหรือเปล่าพี่อ้อย เนี่ย
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวก็กลับมาเอา
<laughs> หอมกลิ่นกล้วยทอดนะ
<laughs>
<laughs> น่าจะเป็นถุงกล้วยทอด คำนี้จะว่าผมจมูกดีใช่ไหมพี่อ้อย
เหมือนอะไร
<laughs> รู้รู้รู้ผมดักไว้ก่อนเลย <laughs> อันนี้เมนูอะไรเนาะพี่อ้อย โอ้นมสดปีโป้
นมสดปีโป้
หมดแล้วใช่ไหมพี่อ้อยนะ
ใช่จ้ะ
บุกมุก
ไม่เป็นไรค่ะพี่ออยมีเติมเรื่อยๆตัวนี้
อ๋อ
ไม่ต้องห่วง
มีเติมเรื่อยๆทั้งวันนะครับ
สต็อกแน่นมาก
จริงๆใส่กระปุกใหญ่ไม่ได้ <laughs> ไม่มีเนื้อที่วาง
ยาสต็อกแน่นมาก
ก็เลยต้องใส่ภาชนะเล็กๆไว้นะครับ เคาน์เตอร์ให้เล็ก อาใส่แบบเติมเอาเนาะ
ใช่
ค่อยๆเติมเอาโอ้ปีโป้ กี่ชิ้นเนี่ย สามชิ้น บุกมุกนะครับ เนี่ยเมนูจาก แอป พี่ฟู้ดแพนด้าก็จะประมาณนี้เลย ลูกค้าค่อนข้างจะสั่งจัดเต็มเลยนะครับ เพราะว่าไหนๆก็ได้สั่งผ่านแอปแล้วเนาะ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะแบบเต็มที่ไปเลย <laughs> ใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่เมนูจากพี่ฟู้ดเนี่ยจะจัดเต็มมากนะ นี่ สวยๆเลย โอ้โห กลิ่นหอมมากเลยพี่อ้อย นมสดปรีโปร ปั่น บุกมุก
เรียกซะไม่น่ากินเลย
<laughs> ควบกล้ำเฉยเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ใส่พี่ฟูดกัน
เลย
โหต้องล้างทุกครั้งที่เปลี่ยน เอ้ยที่เพิ่มเลยใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
อืม ต้องทำความสะอาดทุกครั้งเลย
ทำความสะอาดก่อน ก่อนใช้รถ ต่อไป
ครับ เติมบุกมุกแล้ว โอ้นี่ไง หลายคนถามมาว่าพี่อ้อยใช้ยังไงนะนี่ ก็จะเติมบุกมุกแบบ มีของอันนี้ด้วยนะ เหมือนเหมือนเม็ดเลยนะ เอ้ยเหมือนเพชรเลยนะพี่อ้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูครับดูรูปเขาเหมือนเพชรเลยเนี่ย แล้วก็แบบกลมนะครับ ผสมกัน น่ากินเลยนะเนี่ยพี่อ้อย โอ้โห เด้งๆเลยนะครับ บุกมุก
อร่อยค่ะ
ครับ ลูกค้าแถวนี้ติดใจมากนะครับสำหรับเมนูที่ใส่บุกมุก บุกมุกนี่เพิ่มห้าบาทสิบบาทได้นะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหนก็
ใช่
สั่งพี่อ้อยได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมมันจะเป็นแบบเพชรรูปเพชร
อร่อย
เติมแล้ว ทำออเดอร์ต่อไปเลยนะครับ กาแฟเนต เนตกาแฟ มาแล้วกลิ่นหอมๆ กาแฟที่ผมชอบ ทักว่าเหมือนคาปูชิโน่นะพี่อ้อย <laughs> เวลาใส่ในแก้วแล้วนะครับ ยิ่งพี่อ้อยเอาไปใส่ในแก้ว ยี่สิบออนซ์นี่โอ้โห ผมนึกว่ากาแฟสด ปกตินี่กาแฟเนสพี่อ้อยจะใส่ที่ยี่สิบสองออนซ์นะครับ
อย่าพูดไป
<laughs>
อายเขา
เนี่ยดูพี่อ้อยใส่ที่แก้วกาแฟสด
แต่ลูกค้าชอบมากเลยนะแก้วเนี้ย ลูกค้าบอกแก้วสวย
ครับ ลูกค้าทักเลยใช่ไหมพี่อ้อย แก้วสกรีนคมๆดีนะครับ เป็นแก้วแบรนด์จากทางร้านนะครับ
จ้า สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าสิบห้า ห้าสิบห้าบาทจ้ะ บวกเลขตกนะคะวันนี้
เหมือนไหมทุกคนว่า <laughs> เหมือนคาปูชิโน่เลยนะพี่อ้อย
นาที
จริงๆแล้วเป็นเนสกาแฟนะครับ
อ๋อมีกาแฟสดพร้อมเหรอ ใช่ค่ะอย่าลืมเลย
มีอยู่ครับ
เมื่อเช้าสั่งฟ้าสดใสนะคะ
<laughs> ตอนนี้ครึ้มละ เห็นแดดกำลังจะออกด้วยเมื่อเช้า ผมว่าสงสัยเวลาเดิมนะพี่อ้อย เวลาเดิมฝนมา
น่าจะใช่ค่ะ
<laughs> นัดกันมาว่าต้องตกเวลานี้
พี่ออยก็เวลาเดิมเลยค่ะวิ่งหอ วิ่งหอ
ช่วงนี้พี่อ้อยก็จะปิดร้านเร็วขึ้นหน่อยนะครับทุกคนครับ งั้นก็รีบมาสั่งไว้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดโทรเวลาที่พี่อ้อยปิดร้านพี่อ้อยทำยังไง แต่พี่อ้อยแจ้งลูกค้าแล้วใช่ไหมว่า
ว่า
ถ้าถ้าไม่ได้รับก็แสดงว่าปิดนะครับ
หลายคนที่มาเราไม่ได้ทานพี่อ้อยก็ต้องขอโทษด้วยนะ
อืม อืมชมพู กับแก้ว เท่าไหร่นี่พี่อ้อยยี่สิบห้าบาทไหมพี่อ้อย
ยี่สิบห้าบาทจ้า
ยี่สิบห้าบาท กลิ่นหอมๆเลยนะครับ แก้วกินข้าวพิชาด้วย
สามสิบห้า
เออว่าแล้วยังไม่พาทุกคนดูหน้าร้านพี่อ้อยเลยนะครับ นี่ หน้าร้านพี่อ้อยประมาณนี้นะครับโอ้โหวันนี้พี่อ้อย เรียงนมหมีปั่นเป็นชั้นสวยเลยนะพี่อ้อย <laughs> กลัวผมแซวหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าสองสามวันก่อนพี่อ้อยเรียงไม่เต็มนะครับ นมหมีปั่นนี่ป้ายเมนูนะครับร้านพี่อ้อยประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีด้านล่างด้วยนะครับ บรรยากาศร้านพี่อ้อย นี่ CoffeeChaCafe นะครับ มองเข้ามาอาจจะไม่เห็นแม่ค้านะครับ <laughs> แม่ค้าตัวเล็ก
บุรีเหรอพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟบุรีด้วยนะคะ
<laughs> ไม่ใช่แซว
เอา
อันนี้เป็น เมนูจากไหนนี่พี่อ้อย
โทรสั่ง
โทรสั่งไว้นะ วันนี้เมนูพี่อ้อยก็จะพี่อ้อยบอกว่าจะเรื่อยๆนะครับ เพราะเป็นช่วงที่ชงแบบเรื่อยๆ แล้วก็ ลูกค้าลุ้นหวยกันเนาะ
ใช่
<laughs> ก็เลย ยังไม่มีกระจิตกระใจทานอะไร ขอซื้อหวยก่อน <laughs> พร้อมเสี่ยงโชคเสี่ยงเบอร์นะครับ
ร้านพี่อ้อยจะเงียบ
ขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับ
ร้านพี่อ้อยจะเงียบมากวันที่หนึ่งกับสิบ
<laughs>
รู้กันนะคะ
ต้องยกมุมสูงเวลาพี่อ้อยตักอะ แขนพี่อ้อยจะได้ไม่บังนะ วันนี้ดูแปลกตานะ ข้อมือพี่อ้อยนะ มีกำลงกำไลด้วยนะ
ใส่ไปเรื่อยอะค่ะ
นี่มีชาเย็นแล้วก็อะไรนี่พี่อ้อย
กาแฟเย็นจ้า
กาแฟเย็น เน็ตกาแฟนะครับ อ๋อ
หวานน้อยนะคะอืม
ครับกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ หอมจริงๆนะ เนี่ยอยากให้สูตรกินได้จริงๆเลย ถ้ากล้องสามารถส่งกลิ่นได้นี่ทุกคนจะฟินมากๆเลยนะครับ <laughs> เออเมื่อวานมีคน อ่า ที่ติดตามร้านพี่อ้อยนะพี่อ้อย
ใช่
คือเขาแนะนำให้พี่อ้อยใส่นั้นด้วยนะ
ได้เลย
ไอ้แก้วที่ว่ากันหกอ่ะ
ค่ะ
สามารถใส่วิปครีมได้ด้วยนะพี่อ้อย
ใช่
อืม ทำให้วิปครีมไม่ไม่ล้นออกจากแก้วด้วยนะครับ
มันสูงมาก
อ่าขอบคุณนะครับคำแนะนำดีๆเลยนะครับ สามารถพูดคุยได้นะครับในช่องคอมเมนต์ YouTube นะครับ ง่ายๆนะครับ ชิวๆเลย พิมพ์นอกเหนือจาก เมนูกาแฟก็ได้นะอืม
มีเทคนิคอะไรดีๆแบ่งปันกันไหมคะ
ครับ
รอลูกค้ามารับนะคะ
อันนี้พี่อ้อยก็จะเอาไปแช่ไว้บนตู้เหมือนเดิมครับ รอลูกค้ามารับ รักษาอุณหภูมิแก้วด้วยไม่ให้ละลายนะ
ไม่คิดว่า
ตู้แช่พี่อ้อยก็ง่ายๆเลยเป็นตู้ ไอติมเนาะ <laughs> มีช่องวางสำหรับแก้วด้วย
พอดีพอดีเลย
ใช่
สองแก้วนี้ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
แก้วละยี่สิบห้าบาท ราคาประหยัดประหยัดเลยนะครับ กับของอร่อยอร่อย
โอเคโอไป
อืม เมนูปั่น โอ้โห
ก็ไม่รู้จะรุนแรงไปไหนเนาะเครื่องก็
ปล่อยไว้ไม่ได้เลย ปล่อยไว้ไม่ได้เลยเครื่อง
ก็รุนแรงเกินบางที
<laughs> กระแทกปืดปืดปืดเลยนะ
เจ้าของเครื่องตกใจ
<laughs> นี่โอริโอปั่นนะครับ เมนูขายดีเลยนะนี่พี่อ้อยนะ
ใช่
เห็นทุกวันเลยนะครับ นมหมีปั่น เฮ้ยไม่ใช่นมหมีปั่น
นมสดโอริโอ
นมสดโอริโอนะครับ เป็นเมนูที่ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับ ร้าน น้ำปั่นร้านกาแฟสดนะครับ ถ้ามันในขาดโอริโอแล้วก็ปีโป้นี่พี่อ้อยนี่วุ่นเลยนะครับ
ใช่ บอกปีนะ
อืม หมดกลางอากาศนี่แบบพี่อ้อยต้อง ใช้ผมเลยแหละไปซื้อ <laughs> ไป
วาน
ไปเมาเมามา
วานค่ะเรา ต้องใช้คำว่าวาน
วานไปซื้อใช่ไหม
ใช่จ้า
โอ้ ช็อกโกแลตเยิ้มๆเลยนะครับ ข้างแก้ว ยังทำ น่ากินเหมือนเดิมเลย อร่อยนะ ผมแนะนำบอกเลย เมนูนี้อ่ะ เพราะว่าทานบ่อยมาก ชอบสั่งให้ว่าทำให้กินบ่อยมากนะครับ
แต่ก็
นมสดโอริโอ
ชอบกินนมสดนะ
ใช่
นมสดนมชมพู
อร่อยนะครับ เสร็จแล้ว แก้วนี้เท่าไหร่พี่อ้อย
สามห้าจ้า
สามสิบห้าบาท ดูพี่อ้อยชงไปชงมาก็เริ่มหิวเองแล้วนะครับ ครับ ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับ แล้วก็ร้านพี่อ้อย CoffeeChaCafe เลยนะ เดี๋ยวเราลากันไปกับแก้วนี้เลยนะครับ ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ อืมกาแฟดำเหรอพี่อ้อย
ใช่จ้า
ดำดุๆเลย
อะไรคือ
สวัสดีครับ